ทำอาหารให้สุกไว อร่อยไวกว่าเดิมนะครับหม้ออัดแรงดันสแตนเลสหนาพิเศษ ใช้งานได้ทุกเตาครับ นึ่งตุ๋นต้มครบใบเดียว แข็งแรงปลอดภัยประหยัดเวลาเหมาะกับทุกบ้านทุกครอบครัวนะครับหม้ออัดแรงดันสแตนเลสหนาพิเศษ สิบแปดถึงสามสิบสอง เซนติเมตรครับ เร่งความอร่อยให้เร็วกว่าเดิม หม้ออัดแรงดันสแตนเลสคุณภาพสูงที่จะช่วยให้คุณนึ่ง ตุ๋น แล้วก็ต้มได้ครบใบจบใบเดียวนะครับ อาหารสุกเร็วขึ้นประหยัดเวลาแถมยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้อย่างเต็มที่นะครับ ผลิตจากสแตนเลสหนาพิเศษ บวกกับอลูมิเนียมอลลอยเกรดอาหารนะครับ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมครับใช้งานได้ทั้งเตาแก๊ส และก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับด้ามจับกันร้อนจับถนัดมือปลอดภัยด้วยระบบวาล์วนิรภัยบวกกับระบบบล็อกฝาอัตโนมัตินะครับ เปิดไม่ได้จนกว่าแรงดันจะลดลงสู่ระดับปลอดภัยนะครับ มีให้เลือกอยู่หลายขนาดครับตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบสอง เซนติเมตรหรือว่า สามถึงสิบสี่ ลิตรครับท่านครับ รองรับทุกบ้านทุกครอบครัว จะทำต้มยำกระดูกหมูเปื่อยแกง ตุ๋นไก่นึ่งปลาหรือเมนูสุขภาพก็สบายมากนะครับ สุกเร็วอร่อยไวประหยัดพลังงานใช้งาน ได้ทนยาวนานนะครับ หม้อดีที่ควรมีติดบ้านทุกหลังนะครับ อาหารสุกเร็ว สาม เท่า หม้ออัดแรงดันสแตนเลสหนาพิเศษใบเดียวทำได้ครบนะครับ นึ่งตุ๋นต้มแข็งแรงปลอดภัยใช้ได้ทุกเตา พร้อมหลายขนาดให้เลือกนะครับ ของดีควรมีติดครัวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ